จับของจริง iOS สิบหก จะเจ๋งจริงไหม จะน่าใช้จริงหรือเปล่าวันนี้ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ก็เปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ iOS สิบหก นะ สาวก iPhone หลายๆคนเนี่ยก็เรียกว่าต้องว้าวกันเลยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยมีฟีเจอร์เจ๋งๆ อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ วันนี้ตี๋โดก็เลยจะมาลองทดสอบให้ดูครับว่าฟีเจอร์หลายๆ อย่างที่ Apple เนี่ยเปิดตัวออกมานะครับ จะเจ๋งจริงหรือเปล่าอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า รวมไปถึงจะสามารถใช้งานได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับใน iOS สิบหก นี้นะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าในเครื่องที่ตี๋โดใช้นะครับจะเป็น Apple ไอ ดี สำหรับนักพัฒนานะครับผมสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปเนี่ยจะยังไม่เปิดให้อัปเดตนะฮะแต่ว่าถ้าใครสามารถรับความเสี่ยงได้นะฮะก็สามารถไปอัปเดตกันมาทดลองได้นะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าในตัวของนักพัฒนาเนี่ยก็อาจจะมีบั๊กมีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับอย่างเช่นแอปธนาคารอะไรเงี้ยตรงนี้อาจจะไม่รองรับนะครับผมก็อยากจะบอกถึงความเสี่ยงตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ๆ แบบนี้ครับผมซึ่งใน iOS สิบหก นี้นะครับจริง ๆ แล้วเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์เต็มไปหมดเลยนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยตี๋โดก็จะคัดฟีเจอร์ที่ตี๋โดคิดว่าน่าสนใจแล้วก็โอ้ว้าวมากนะครับมาทดลองเลยฮะว่ามันจะใช้งานได้จริง ๆ มันจะเจ๋งจริงอย่างที่เขาร่ำลือกันไหมครับมาไปดูกันที่ตัวแรกเลยครับที่ตี๋โดคิดว่าทุกๆคนน่าจะเห็นกันแล้วนะนั่นก็คือการที่เราเนี่ยสามารถ customize ตัวหน้าจอ lock screen ได้นะครับเราจะตั้งค่า widget อะไรต่างๆเนี่ยจะสามารถเอามาใส่ในหน้าจอ lock screen ได้แล้วนะมาเดี๋ยวตี๋โดไปลองทดสอบให้ดูนะวิธีการตั้งค่าเนี่ยเราก็แค่เอานิ้วจิ้มค้างนะครับที่หน้าจอล็อกของเรานะแบบนี้ครับ มาทีนี้เนี่ยก็จะเลือกได้นะฮะว่าเราอยากจะได้หน้าจอล็อกแบบไหนนะครับเราอยากที่จะตั้งใหม่แบบนี้ก็ได้นะเดี๋ยวตี๋โดจะตั้งใหม่เลยละกันอืมก็จะมีรายการแนะนำมาให้เลือกเต็มเลยนะครับตรงนี้อ่าไหนๆเดือนนี้ก็เป็นเดือนมิถุนาแล้วนะครับก็เลือกเป็นตัว Pride นี้ละกันนะจากนั้นเนี่ยสามารถตั้งค่านาฬิกาได้ไหมสามารถตั้งได้นะครับนาฬิกาอ่าเดี๋ยวตี๋โดตั้งเป็นแบบนี้ละกันแล้วก็อ่าเป็นสีนะครับโทนสีนะเป็นสีขาวล้วนแล้วกันนะครับแล้วก็ตั้งตัวนี้ได้ตัวเลขอาราบิกตัวเลขอาราบิกอินเดียนะอ่าเอาเป็นตัวเลขอาราบิกธรรมดาแล้วกันเดี๋ยวตี๋โดจะอ่านไม่ออกเองนะครับ <laughs> อ่าตรงนี้ก็สามารถตั้งได้เหมือนกันนะเป็นปฏิทิน อืมน่าสนใจนะตรงนี้ผมหรือว่าเราจะเพิ่ม widget ตรงนี้นะจะเพิ่มอะไรได้บ้างนะครับไปดูกันดีกว่าไปตี๋โดเพิ่มฟิตเนสแล้วกันอ๋อแล้วเราก็สามารถลากลงไปได้เลยปะเอ้ย เราสามารถลากลงไปได้เลยทุกคน อ่าแล้วเราก็สามารถลากแบตเตอรี่ ลงไปได้เลยนะฮะ แบบนี้อืมถือว่าเจ๋งพอสมควรเลยนะตี๋โดชอบนะตรงนี้เนี่ยคือเราสามารถที่จะดูหน้าจอล็อกของเราได้ตลอดเวลานะอ๋อแล้วเราก็สามารถตั้งโหมดโฟกัสได้นะครับอย่างเช่นว่าถ้าเราอยู่ในหน้าจอล็อกแบบนี้เนี่ยเราจะตั้งโหมดโฟกัสเป็นแบบไหนนะอย่างเช่นเป็นเวลาทำงานแบบนี้ก็สามารถตั้งไว้เลยหรือว่าในหน้าจอล็อกแบบอื่นนะเราจะตั้งโหมดโฟกัสเป็นห้ามรบกวนธรรมดา อ่าอะไรแบบนี้ก็สามารถตั้งได้เลยนะ อย่างเช่นถ้าตี๋โดจะใช้ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าจอล็อกแบบที่เราเนี่ย customize ได้เองได้แล้วนะครับ เรียกว่าเป็นอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ของ iPhone เหมือนกันนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าใครที่ใช้ iPhone มาตั้งนานเนาะจะรู้ว่า iPhone เนี่ยมันไม่สามารถ customize หน้าจอ lock screen ได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่เคยทำได้มาก่อนนะ ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็เขายังมีการปรับตั้งค่าการแจ้งเตือนหน้าจอใหม่ด้วยนะครับ จากเดิมเนี่ยการแจ้งเตือนเนี่ยก็จะอยู่ด้านบนนะฮะ หรือว่าจะอยู่กลางจอนั่นเองครับผม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าการแจ้งเตือนของเขาเนี่ยจะถูกย้ายลงไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวตี๋โดลองปัดขึ้นมาแล้วกันนะก็จะเห็นการแจ้งเตือนนะครับซ่อนอยู่ด้านล่างนะ เวลาเราอยากจะดูเนี่ยก็อาจจะต้องปัดขึ้นมานะครับ ไปดูที่ฟีเจอร์ต่อไปกันเลยครับสำหรับตัว Message นะฮะเผื่อเพื่อนๆบางคนเนี่ยที่อาจจะใช้งานตัว iMessage อยู่แล้วนะ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีพอสมควรเลยครับผม เมื่อเราสามารถที่จะแก้ไขข้อความที่เราส่งไปแล้วได้นะ รวมไปถึงสามารถยกเลิกข้อความก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวตี๋โดจะลองพิมพ์ข้อความสักข้อความหนึ่งนะฮะสวัสดี สวัสดีตี๋โดนะฮะตี๋โดจะส่งไปแล้วนะครับผม ก็จะขึ้นว่าส่งแล้วแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตี๋โดขออนุญาตลองแก้ไขนะฮะ เผื่อว่าพิมพ์ผิดนะครับ สามารถกดแก้ไขได้เลยนะตอนนี้ สวัสดีตี๋โด จ้า อ่าตรงนี้สามารถแก้ไขข้อความที่เราเนี่ยส่งไปแล้วได้นะ หรือว่าถ้าจะยกเลิกนะครับ อนุญาตนะยกเลิกส่ง อืม ตรงนี้สามารถยกเลิกได้เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย Apple ก็จะขึ้นบอกว่า เราเนี่ยได้ยกเลิกข้อความที่เราได้ส่งไปแล้วนะครับผม แต่ว่าข้อความตรงนี้เนี่ยก็อาจจะยังถูกแสดงอยู่นะในผู้ใช้งาน iOS รุ่นเก่ากว่านี้นะครับ นั่นหมายถึงว่าคนที่ยังไม่ได้อัปเดต iOS สิบหก นะครับ เวลาที่คนที่ส่งข้อความมาหาเราเนี่ยเขายกเลิกข้อความนะครับ แต่ว่าใน iOS เวอร์ชันเก่าเนี่ยก็จะยังเห็นข้อความนั้นอยู่นะครับผมมีอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่ใครหลายๆคนได้เห็นแล้วเนี่ยจะต้องร้องแบบอืมกันเลยนะ นั่นก็คือการที่เราเนี่ยสามารถ die cut รูปออกจากพื้นหลังได้นะ โดย iPhone ตัวเดียวครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราจะ die cut อะไรนะฮะเราอาจจะต้องไปเข้าโปรแกรมอย่างเช่นอาจจะเป็นตระกูล Adobe หรือว่าโปรแกรมในคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถเอานิ้วจิ้มไปที่ iPhone แล้วก็ die cut ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวไปลองดูกันครับว่าใช้งานจริงเนี่ยมันจะ die cut ได้จริงๆหรือเปล่านะ เดี๋ยวตี๋โดจะลอง die cut รูปน้องแมวดูนะครับว่าอืมสามารถ die cut ได้ไหม Apple เนี่ยเขาบอกว่าเพียงแค่เราจิ้มนิ้วลงไปนะครับ ก็จะสามารถ die cut ได้เลยนะ สามารถแยกตัวไม่ว่าจะเป็นตัวสัตว์ตัวอะไรแบบนี้นะ ออกจากพื้นหลังได้เลยนะครับ เดี๋ยวตี๋โดจะลองจิ้มนิ้วไปที่รูปน้องแมวตัวนี้ละกันนะครับ เนี่ยแค่ตี๋โดจิ้มนิ้วเข้าไปนะ แล้วก็ปล่อยออกมานะครับ Apple เนี่ยก็จะ die cut รูปน้องแมวให้เลยนะครับ จากนั้นตี๋โดจะลองคัดลอกนะ แล้วก็จะลองส่งใน iMessage ดูนะครับ ดูว่าเขาเนี่ย die cut ได้เนียนหรือเปล่านะ ถือว่า die cut ได้ค่อนข้างเนียนพอสมควรเลยนะสำหรับการที่เราเนี่ยเพียงแค่ใช้นิ้วจิ้มแค่นิ้วเดียวนะครับผมก็สามารถ die cut ได้แล้วนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ฉลาดแล้วก็ว้าวมากพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งการใช้งานที่ตี๋โดได้ทดลองไปนะครับ ยังเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะที่ Apple เนี่ยอัปเดตมาใน iOS สิบหก นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยยังมีฟีเจอร์อีกเยอะแยะมากมายเลยนะที่ Apple เนี่ยได้ปล่อยอัปเดตมานะครับ เดี๋ยวตี๋โดก็จะมาทดลองให้ในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในฟีเจอร์ตัวไหนเป็นพิเศษเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกตี๋โดกันได้นะว่าตี๋โดครับลองฟีเจอร์ตัวนั้นตัวนี้หน่อยนะก็เดี๋ยวตี๋โดก็จะมาทดลองให้ดูนะครับว่าใช้งานจริงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ และย้ำกันไว้อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่จะอัปเดตตัว iOS สิบหก ได้นะ ในตอนนี้เนี่ยยังจะต้องเป็น Apple ไอ ดี สำหรับผู้พัฒนาเท่านั้นนะครับสำหรับผู้ใช้งานจริงเนี่ยจะยังไม่ได้ปล่อยอัปเดตมาให้ในตอนนี้นะเผื่อว่าใครที่อยากจะใช้เนี่ยอาจจะต้องรับความเสี่ยงกันนะครับในเรื่องของบั๊กรวมไปถึงแอปธนาคารแอปต่างๆเนี่ยก็อาจจะยังไม่รองรับกับตัว iOS สิบหก นะครับหรือว่าใครที่รอฟีเจอร์ตัวใหม่ๆอยู่ หรือว่าจะอาจจะเป็น iPhone สิบสี่ นะ ทางอาตี๋รีวิวเนี่ยก็มีกลุ่มสำหรับคนที่รอของใหม่ๆ อย่างเช่น iPhone สิบสี่ อยู่นะครับ ผมสามารถเข้าไปจอยกลุ่มเข้าไปพูดคุยกันได้นะ แล้วใครที่ดูมาถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้ครับผมสำหรับตอนนี้ตี๋โดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ